สวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้อง ต้อนรับเข้าสู่ช่องหนุ่มคำตานาล่าฝันนะครับ ช่องที่เกี่ยวกับเกษตรไร่นาสวนผสมเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาอัปเดตคลิปเนาะครับพี่น้อง มีพี่น้องทั้งต่างแดนนะครับ หรือต่างจังหวัดหลายๆ คนครับ เพิ่นว่าถ้ามีเวลามาอัปเดตให้เบิ่งสวน เบิ่งสวน เบิ่งอันหยังก็บ้านไร่นาสวนผสมแหน่เด้อพี่น้อง ว่าซั่น น้อยๆ ครับ ว่าซั่น ผมก็เลยมื้อนี้ก็ถือโอกาสครับ ก็จักสิว่าจั่งใดเนาะพี่น้อง มันก็ไร่นาสวนผสมก็บ่งาม ก็บ่ได้งาม ก็บ่ได้อิหยังดีเลิศเพอร์เฟกต์หยัง แต่ว่าก็เพิ่นขอมาว่าเพิ่นอยากเบิ่ง ผมก็เลยสิพามาย่างเบิ่งเนาะ ว่ามันมีหยังแหน่ อันนี้ก็เป็นรอบๆ สวนเนาะพี่น้อง รอบๆ สวน รอบๆ ฮั้วเฮาเนี่ยครับ รอบๆ ฮั้วเฮาก็ปลูกหลากหลายทั้งลิ้นจี่ โอ้ เป็นดอกแล้วตอนนี้พี่น้อง นี่ ทั้งลิ้นจี่ ทั้งอันกล้วยแล้วครับนี่ กล้วยบักสีดา สีดากิมจูเนาะครับ อันนี้ก็ปลูกข้างกำแพงครับ ติดกำแพง ใส่เต็มที่แล้วครับ อัดแน่นเลย เอาให้มีไว้ก่อนครับพี่น้อง เน้นอยู่ เน้นกิน เน้นสร้างอยู่สร้างกิน บักทันก็มีครับ บักพุทรา แล้วก็อันนี้มัน 5 นาที อันนี้ก็บักม่วงน้ำดอกไม้เนาะครับเนาะ นี่กล้วยก็ระบบน้ำผมก็เดินสาย PE พี่น้อง สาย PE ระบบน้ำหยดเนาะ ส่วนบริเวณนี้ก็ถมที่ไว้ครับ อนาคตเนาะพี่น้อง เอาบ้านเฮ็ดเถียงนาหรือหยังก็ได้ เฮ็ดเป็นบ้านสวนเนาะพี่น้อง นี่ครับ มีทั้งกล้วยหอม กล้วยน้ำว้า กล้วยอีอ่องเฮาเนี่ยครับ ส้มโอเนี่ยครับ ส้มโอก็มี ปลูกให้เน้นหลากหลายไว้ก่อนครับ เอาไว้สร้างอยู่สร้างกินเนาะ ในอนาคตพี่น้อง อันนี้ก็เป็นกล้วยคาเวนดิชนะครับนี่ ก็มีอย่างละต้นสองต้นครับ บ่ถือว่าหลาย บ่หลายปานใดเนาะครับ นี่ก็เป็นภาพมุมกว้างเนาะพี่น้องเนาะ นี่ก็เป็นบักพร้าว ตรงนี้ก็เป็นคลองนี่ครับ เป็นคลอง เป็นตัวยูครับ บ่ได้อัปเดตให้พี่น้องเบิ่งโดนแล้ว เป็นตัวยู ตรงนี้ก็เป็นบักพร้าวนะครับ ผมก็ว่าสิเอาเถียงนาน้อยแหละครับ มาตั้งนี่ เฮ็ดเป็นซุ้มนั่งเล่นครับ ตรงนี้เนาะพี่น้อง ถ้าผู้ใดเบิ่งแล้วหรือ เกิดไอเดียหยังก็เอาไปประยุกต์ใช้อยู่ในสวน ในฮั้วในสวน อันนี้ผมก็เอาบักฮุ่งครับ เบี้ยบักฮุ่ง หัวแต่มาลงครับพี่น้องนี่ ช่วงระหว่างนี่มันมีพื้นที่ว่างๆ เนาะ ผมก็เลยบักฮุ่งนี่ครับ บักฮุ่งมาลงไว้เนาะพี่น้อง แต่ต้นบ่ทันใหญ่ครับนี่ ต้นเบี้ยละ 10 บาทนี่ ปลูกเป็นแถวแล้วครับ เป็นแถว เป็นแถวยาวไปทางพุ้นละครับ ยาวไปทางพุ้น เดี๋ยวพาย่างไปเบิ่งอีกด้านหนึ่งนะครับ ด้านพุ้นก็จะเป็นเถียงนาเนาะครับเนาะ เป็นเถียงนา สิว่าเถียงนาก็ได้ ว่าเป็นบ้านสวนก็ได้ครับ อยู่ทางพุ้นเนาะ เดี๋ยวจั่งใดแล้วสิพาพี่น้องย่างไปเบิ่ง นี่ครับ น้ำก็แห้งลงครับ ผมบ่ได้ปล่อยน้ำโซลาร์เซลล์ลงคลองเนาะครับ แต่ว่าผมไปปล่อยลงไฮ่นาเลยครับ เพราะว่าปลาอยู่หม่องพุ้นมันหลายครับ ตรงนี้ก็เป็น สิย่างเข้ามานะ ทางเขานี่ครับ เป็นกล้วยเนาะครับพี่น้อง เป็นกล้วยแน่ มีดอกแคแน่ โอ้ย ก็ขอบบุญขอบคุณหลายๆ เด้อพี่น้องเด้อที่เข้ามาเบิ่งไร่นาสวนผสม ผมก็ว่ามันสิบ่มีคนมัก คนอยากเบิ่งแนวนี้สไตล์นี้นะครับพี่น้อง ส่วนโซนทางพุ้นก็เป็นคอกไก่ครับ เป็นระบบน้ำ บักม่วงก็กำลังเป็นดอกนะครับ ตรงนี้เนาะครับ ก็พอได้กินอยู่พี่น้อง กล้วย พวกกล้วย พวกหยังล่ะครับ ก็หลายอยู่ นี่ครับ อันนี้ผมก็เฮ็ดทางเขา ทางย่างเข้ามานะครับ บ้านสวน วิวมันอาจจะบ่สวยงามปานใดเด้อพี่น้องเด้อ แต่ว่า เพราะว่ามันต้นไม้มันบก มันบดบังอะนะพี่น้อง อันนี้หญ้าลงไป ส่วนทางด้านนี้ เป็นทางไฮ่นา เป็นไฮ่นาครับนี่ นี่ครับ แต่แม่นมีทุนนะครับ มีเงิน ผมก็ว่าผมจะเฮ็ดสะพานข้ามไปนี่แหละครับ ข้ามคลองไปนี่มันจั่งบ่ได้ย่างไกล ย่างอ้อม พื้นที่ก็กว้างพอสมควรครับ เพราะว่าผมสิแบ่งเป็นโซนๆ เนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ฝั่งทางนี้เป็นที่นาครับ นาติดกันกับนามูล ตัวนี้ 7 ไร่ ตรงนี้ก็ 18 ไร่รวมเบิดนะครับ แต่ว่าผมก็แบ่งปลูกนะครับ หม่องเฮ็ดนาเฮ็ดหยังพร้อมเนาะ ก็บ่ได้เฮ็ดหม่องไร่นาสวนผสมเบิดทุกอย่างนะครับ นี่ก็เป็นกล้วยครับ กล้วยตีบ แต่ว่าภาษาไทยผมบ่เอิ้น ผมบ่ฮู้จักว่ากล้วยตีบภาษาไทยเขาเอิ้นกล้วยอิหยังนะครับเด้อ กำลังสุก นี่ครับ ส่วนด้านนี้นะครับเนาะ หลังจากที่ผมเลี้ยงปลาดุกในกระชังพี่น้องเอ้ย สิเว้าสู่ฟังเด้อ นี่ครับ ผมเลี้ยงในกระชังนี่บัดนี้ พากระชังเนี่ยมันแตกดูกครับ ตะเข็บมันแตก ปลาดุกออกเบิด บัดนี้อยู่ในอัน มันอยู่ในกระชังนะครับ ปลาดุกออกเบิดเลย ลงมาไฮ่นานี่ครับ ในน้ำ ผมก็จำเป็นก็เลยว่า เอ้า เพิ่นอยากออกก็ออก มีทั้งปลานิลล่ะครับ ปลาดุก ปลาดุกประมาณ 300 ตัวครับ ปลาดุกบิ๊กอุย ออกจากกระชังเบิด ผมตกใจ ผมว่ามันคนลักของผม นี่ครับ บริเวณรอบๆ เนาะครับพี่น้อง นี่ครับ ทางพุ้นเป็นบ้านสวน น้ำในสาก็แห้งพอสมควรครับ นี่ ปลูกตะไคร้ นี่ครับ ผมก็เลยจำเป็นต้องอ้อมตรงนี้ ย้านปลามันออก ช่วงหน้าฝนเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่ายามหน้าฝนนี่น้ำมันสิหลาย นี่ครับ น้ำมันสิหลาย มันก็มีหลายโซนครับ ทางพุ้นก็เป็นคลอง เป็นคลองอ้อมนาเนาะพี่น้อง ผมก็ปลูกกล้วย ปลูกกล้วย ปลูกตะไคร้ ปลูกบักพร้าวนะครับ หลายเติบอยู่ ที่เป็นทางนั้นก็เป็นต้นยางนาครับ ที่ผมลงคลิปไปก่อนนั้น ตามคันแทนาเนาะ ทางพุ้นนะครับ เป็นพายางกะ โอ้ สิใช้เวลาโดนเติบอยู่พี่น้องเนาะ แต่ว่าเอามื้อนี้เอาส่วนของไร่นาสวนผสมที่ว่าสร้างแหล่งอาหารหม่องอยู่หม่องกินเนาะครับ มีปลา มีหยัง นี่ครับ ผมก็เลยอ้อม เอากระเบื้องมาอ้อมตรงนี้ครับ ก็อ้อมหมู่บ้านนะครับนี่ ก็บ่ได้งามดอกครับ ก็บ่ได้ตรง อ้อมบ่ได้เล็งบ่ได้หยัง เฮ็ดเอา เฮ็ดอยู่ผู้เดียวนี่พี่น้อง ผมรื้อกระเบื้องจากกันบ่อกบ ก็เลยตัดสินใจว่าสิเอากบลงมาปล่อยตรงนี้แหละครับ กบลงมาปล่อยตรงนี้บัดนี้ ส่วนตะกี้เนาะ เฮ็ดอันบ่อกบอยู่ทางพุ้นเนาะพี่น้อง ก็เลยย้ายกระเบื้องลงมานี้ มาอ้อมบ่อปลา แล้วก็จะเอากบลงมาปล่อยตรงนี้นำ นี่พี่น้อง เพราะว่าเอาปลานี่สำคัญกว่าครับ เพราะว่าปลามันสิลงท่งอะนะพี่น้อง นี่ ยามฝนมานี่ปลา น้ำมันสิเต็มเบิดนะครับ ปลาสิหลาย ปลาธรรมชาติสิมาหลาย ใส่เบ็ดใส่หยังนำนาเนี่ยครับเนี่ย ประมาณนี้ แต่ใส่เบ็ด นี่ครับ ก็หาผู้ใดเบิ่งแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะ สิได้ลงคลิปอัปเดตไร่นาสวนผสมให้เบิ่งเรื่อยๆ เนาะพี่น้องเนาะ นี่ก็อ้อม อ้อมก็บ่ได้ตรงเด้พี่น้องนี่ เนี่ย ต้องเบิ่งให้มันเป็นศิลปะเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> เบิ่งให้เป็นศิลปะ บางทีตรงหลายมันก็บ่แม่นศิลปะนะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็ภาพด้านล่างครับ ด้านล่างของทุ่งนาเฮา ขึ้นไปเทิงๆ นี่ก็สิเป็นหมู่บ้านครับ หมู่บ้าน ผมได้เปรียบคือว่านาผมมันใกล้บ้านครับพี่น้อง บ่มีคนมาลักมาหยังดอก นี่ครับ ก็อ้อมอยู่ผู้เดียว หมู่บ้านนี่ก็มื้อหนึ่งครับ ได้ส่ำนี้ แต่ว่าก็บ่ทันแล้วครับ แล้วหลังจากนี้ก็สิอ้อมไปพุ้นล่ะครับ อ้อมไปทางอันหม่องทางลงหม่องขี้หินนะครับ ปลามันสิออก เดี๋ยวมีทุนก็จั่ง มีเงินก็จั่งสิซื้ออันกระเบื้องมาเพิ่มครับ หาอยากปล่อยเป็ดมาเล่นตรงนี้ได้พร้อมนะพี่น้อง นี่ครับ นี่ ปลาหลายเด้อพี่น้องนี่ ทั้งปลานิล ปลาดุก ปลาหยังแน่ละ นี่ บรรยากาศรอบๆ เนาะพี่น้อง ผมก็ว่าสิอ้อมกระเบื้องไปฮอดนี่แหละครับนี่ อ้อมตรงไปพู้น ตรงหม่องคอกเป็ดนะครับ เดี๋ยวมื้อหน้าจั่งสิอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งว่า เป็ดไข่ดีส่ำใดนะครับ หลังจากผู้ใดที่ได้เบิ่งคลิปผมก่อนหน้านั้น ที่หมากัดตายเบิดนะครับ เหลือประมาณ 40-50 กะ ถือว่าไข่หลายอยู่ครับนี่ ครับ บรรยากาศ แต่มันอ้อมกระเบื้องแล้วก็จะปล่อยเป็ดออกมาเล่นนำหมู่นี่แหละครับ นี่ ผมก็ยังมือใหม่อยู่ครับ มือใหม่อยู่ ยังบ่ทันได้เฮ็ดดีเฮ็ดเก่งปานใด ยังกะรายได้ในฮั้วในสวนก็ยังบ่ทันมีหลายครับพี่น้อง นี่ หาผู้ใดอยากเฮ็ดไปหยังกะ หาผู้ใดไปทำงานอยู่ต่างบ้านต่างแดน เขามาเบิ่งแล้วกะ เออ ถ้ามักถ้าเบิ่งอิหยังกะไปเฮ็ดไว้นะครับ สร้างแหล่งอาหารไว้ เพราะว่าซุมื้อนี้มันสังคมมันอยู่ยากครับพี่น้อง เฮาต้องสร้างแหล่งอาหารไว้ ในกรุงเทพฯกรุงไทยก็ โอ้ย มีแต่ข่าวแนวบ่ดีเนาะพี่น้องเนาะ จะแม่น ก็แสดงความเสียใจแล้วครับ กับผู้ที่สูญเสียไปเนาะ นี่ครับ ตรงนี้ก็เป็น ต่อไปก็สิ นี่แหละครับ เลี้ยงปลา ยามอยากตึกปลาก็สิมาตึกอยู่แถวนี้แหละครับนี่ ตึกในกระชังเฮานี่ ส่วนด้านพุ้นเนาะ สิอ้อมกระเบื้องแล้ว ตรงนี้เนาะพี่น้อง ปลาหลายแล้วพี่น้อง อยากกินก็ตึกแหเอา อันนี้ก็เป็นกล้วยพี่น้องนี่ กล้วย ย่างมานี่ก็เป็นสระสองข้างบริเวณบ้านสวนเนาะพี่น้อง นี่ครับ ปลาก็หลายครับ ยามอยากก็ตึกเอา ซิดเอาละครับ ส่วนบริเวณด้านนี้ก็ปลูกต้นไม้ ไม้ป่าครับ ไม้ป่า ไม้ยางนาเฮา เป็นแถวเรียงเนาะพี่น้อง นี่ผมย่างมานี่ ยามมื้อเช้าผมก็แล่นเอาครับ แล่นต่างแล่นออกกำลังกาย ปลูกนั่นปลูกนี่ อันนี้ย่างมาห่มแล้วครับ เพราะว่าช่วงบ่ายๆ มันสิแดดครับ ช่วงผัก ผมก็ปลูกผักไว้ครับ ผมก็ปลูกผัก ปลูกมีไว้รอบๆ คูสาเนาะพี่น้อง นี่ครับ ยามนั้นก็หด ตักเอาน้ำอยู่นี่แหละพี่น้องนี่ หัก ตักเอาน้ำอยู่ในสานี่ ในสามาหด มาหดผักนี่ครับ ผักบุ้งผักหยังเนี่ย ผมก็ปลูกอ้อมๆ สาไว้นี่แหละพี่น้อง ก็บรรยากาศดีเติบอยู่ มีความคิดว่าสิเฮ็ดเถียงนาน้อยอยู่หั่นล่ะครับ มุงไผ่หญ้าอยู่ตรงนั้นล่ะครับ ไว้ถ้าเบิ่ง ไว้ถ้านั่งเล่นเนาะ ตรงนี้ก็เป็นผักนะครับ ปลูกผักไว้ ส่วนด้านนี้เนาะครับ ด้านนี้ก็เป็นคอกเป็ดนะครับ ที่อ้อมไว้กันหมากันหยังนะครับ กันได้ 80% แล้วล่ะพี่น้อง เดี๋ยวมื้อหน้าจั่งสิเข้าไปถ่ายในคอกเป็ดว่าไข่เป็ดจั่งใดหลายบ่นำครับ ยามมื้อเช้าเนาะ ครับผม เฮ็ดเล่นหัวไป พอมีกิจกรรมเฮ็ดในครัวเรือนพี่น้องนะครับ คลิปนี้ก็ยาวพอสมควร โดนๆ สิได้เฮ็ดทีหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ สิได้ลงคลิปทีหนึ่ง ก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ด้วยครับเด้อ ถ้าได้เบิ่งแล้วนะครับ นี่ครับบรรยากาศ นี่ครับ ขอบบุญขอบคุณหลายๆ ที่พี่น้องเข้ามาเบิ่งและมักบรรยากาศแบบบ้านนอกบ้านนอกจั่งซี้เนาะครับเนาะ ครับผม คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับ สวัสดีครับผม